พี่น้องมวนมา
รับเลยแล้ว
อยากฟ้อนบ่พี่น้องอยากฟ้อนบ่ อยากฟ้อนโอเคหนึ่ง โอเคอาจารย์นักดนตรีครับลงศูนย์จังหวะนะครับลงศูนย์ ไหว แม่ผู้ใดก็จูดดูแต่
โอ้ย มักบังไฟเนาะ
เล่นเพลงเล่นเพลงอีสานอีสานกันสักหาที่ผลงานเพลงเราเมื่อเนี่ยเนาะก็ต้องเอาหลายพี่น้องคือสว่าพี่น้องนั่นเฮาได้มาพบปะสังสรรค์กันโอเคปะ จะได้อาจารย์นักดนตรีเคาะให้แน่เคาะขึ้นให้แน่
จวดเด้บัดจวดเด้
จวดอะไรครับ จวดอะไร เพลงอะไรกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
ผู้ใดเราบ่เขียนสคริปต์
อาจารย์เคาะมาจากสี่เทือจากบาทกันนะ เอาได้ชิวๆได้อย่าไปซีเรียสเฮ้า ไปก็ไปเฝ้าไปน้องลา
บ่ต้องหัวซาบ่ต้องมาสนใจอาย ไปก็ไปเฝ้าไปน้องลา
บ่ต้องหัวซาบ่ต้องมาสนใจอาย ฟอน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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฟาวก็ไปเลยน้อง
บอกขึ้นรอบ่ให้ถามบ่ให้ตามบ่ให้บอกอีหยังเลยน้อง ไอ้อยากขอไอ้คือต่อไอ้อยากขอให้ไอ้บอก ที่ไอ้ถามไอ้อยากขอขอร้องขออีน้องลาฟังไอ้ได้บ่ ที่ไอ้ถามที่ไอ้รับไอ้ฟังแต่น้องลาเด้อ อีหยังไว้